วันนี้มาว่าความที่ศาลอาญาคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งหก เหตุเกิดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันนี้ยังเพิ่งขึ้นศาลอยู่เลยนะครับ นะยังว่าความคดีหนึ่งหกสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะสั่งให้มีการสลายการชุมนุมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็มีกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่คุณวีระมุสิกพงศ์คุณอดิศรเพียงเกษ ผมนี่ก็เป็นทนายความของคุณอดิศรเพียงเกษวันนี้ยังว่าความอยู่เลยครับปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นในเรื่องของพรบ นิรโทษกรรมหรือพรบปลองดองอะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะเร่งทำนะครับ คดีทางการเมืองเป็นคดีที่ไม่ใช่โจรผู้ร้ายที่ไหน นะครับแต่เป็นเพียงคดีที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองกันเท่านั้น นะรัฐบาลเห็นอีกแบบหนึ่งฝ่ายค้านเห็นอีกแบบหนึ่ง นะเสร็จแล้วก็มาดำเนินคดีกันมาตั้ง ข้อกล่าวหามาดำเนินคดี นะแล้วเขาเรียกว่าเป็นคดีที่เรื่องไม่เป็นเรื่อง นะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังหลายๆภาคส่วนครับอันใดที่มันพอจะจบกันได้นะอย่ามานั่งว่าความกันเลยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองปีนี้หกหก สิบก็เลยนะสิบสองปีที่ผ่านมาวันนี้เพิ่งสืบพยานได้อยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าปากนะครับจากพยานนี่หลายร้อยปากนะครับ นะไม่รู้จะอยู่เป็นนานกันขนาดไหนเอาละวันนี้เป็นประเด็นครับเอามาฝากให้เห็นว่าวันนี้ควรจะปลองดองกัน นะ คดีเกี่ยวกับการเมืองไม่ควรมาดำเนินคดีแล้วครับนะสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกฝ่ายนึงก็ไม่เห็นด้วยนะเนื่องจากมีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารในสมัยนั้น ฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยเขาไม่เห็นด้วยกับการ ที่มาเป็นนักเรียนแบบนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับนะฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วยแต่ฝ่ายไม่เห็นด้วยกลับถูกดำเนินคดี ครับวันนี้จำนงค์ไชยมงคลเอาเรื่องนี้มาฝากนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ